ซึ่งตอนนี้องค์กรความช่วยเหลือนานาชาติและหลาย ๆ ประเทศนะคะ แสดงความกังวลเหมือนกันเรื่องจะส่งความช่วยเหลือไปให้ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในซีเรีย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นของฝ่ายต่อต้านค่ะ ก่อนหน้านี้ผู้นำซีเรียกีดกันไม่ให้ส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่นะคะ หลายฝ่ายก็เลยกังวลเหมือนกันว่า ผู้นำซีเรียเนี่ยจะหยิบยกข้ออ้างเรื่องมนุษยธรรม มากดดันให้นานาชาติยกเลิกการคว่ำบาตรซีเรียหรือเปล่านะคุณ Saolak
ค่ะมีคำกล่าวที่ว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสใช้กับเรื่องนี้ได้เลยนะคะเพราะหลายฝ่ายมองว่าผู้นำซีเรียเนี่ยจะฉกฉวยโอกาสที่เกิดวิกฤตแผ่นดินไหวเนี่ยมากดดันให้นานาชาติเนี่ยนะคะยกเลิกการคว่ำบาตรซีเรียโดยอ้างว่าเพื่อให้การส่งความช่วยเหลือลงพื้นที่เนี่ยมันแบบง่ายขึ้นทำได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะและนอกจากนี้นะคะเรื่องของการยกเลิกการคว่ำบาตรเนี่ยเป็นประเด็นที่ซีเรียนั้นต้องการอยู่แล้วนะคะแล้วก็โดยอ้างเรื่องของความช่วยเหลือแต่ว่าข้ออ้างแบบนี้เนี่ยเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าถ้าหากว่ากันตามจริงแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าหากผู้นำซีเรียเนี่ยต้องการที่จะส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝ่ายของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลหรือว่าเป็นพื้นที่ที่รัฐบาลดูแลอยู่ผู้นำซีเรียเนี่ยก็ควรจะเปิดช่องทางหรือว่าเปิดจุดผ่านแดนให้หน่วยงานด้านมนุษยธรรมเข้าไปในซีเรียได้ทันทีที่เกิดเหตุค่ะเพราะว่าทีมจากทั่วโลกเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้ว แต่ปรากฏว่าผู้นำซีเรียค่ะใช้เวลานานเกือบสัปดาห์กว่าจะยินยอมให้มีการเปิดจุดผ่านแดนเพิ่มอีก2จุดซึ่งก็ช่วยให้การส่งความช่วยเหลือเข้าไปยังพื้นที่ประสบภัยแผ่นดินไหวในพื้นที่ของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียนั้นทำได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่เดิมจุดผ่านแดนที่ซีเรียอนุญาตให้ลำเลียงความช่วยเหลือเข้าไปมีเพียงจุดเดียวนะคะคือจุดนี้ค่ะ บับอัลฮาวานะคะจุดที่เป็นสีขาวแน่นอนว่าตอนแรกมีเพียงจุดเดียวไม่เพียงพอค่ะองค์การสหประชาชาติต้องใช้เวลาเจรจากับรัฐบาลซีเรียนานพอสมควรกว่าจะได้รับอนุญาตให้เปิดจุดผ่านแดนเพิ่มอีก2จุดนะคะซึ่งก็เป็นจุดที่เป็นสีแดงคือบับอัลซาลาเมแล้วก็อัลไรนะคะก็ช่วยให้การลำเลียงความช่วยเหลือจากตุรกีเข้าพื้นที่ประสบภัยในซีเรียนั้นทำได้ง่ายขึ้นนะคะแม้ว่าการเปิดจุดผ่านแดนที่เพิ่มอีก2จุดเนี่ยจะให้เวลาแค่3เดือนก็ตามค่ะ ในขณะที่ชาติอาหรับนะคะที่เคยตัดความสัมพันธ์กับซีเรียอย่างซาอุดีอาระเบียก็ได้ส่งเครื่องบินที่ลำเลียงความช่วยเหลือไปยังซีเรียหลายครั้งค่ะและก็ถือเป็นครั้งแรกในรอบกว่า10ปีที่เครื่องบินของซาอุดีอาระเบียลงจอดในดินแดนของซีเรีย รวมถึงจอร์แดนค่ะส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปเยือนเป็นครั้งแรกในรอบ10ปีเช่นกันส่วนผู้นำอียิปต์บาเรนและก็จอร์แดนก็ได้ต่อสายตรงถึงผู้นำซีเรียด้วยและล่าสุดอาซาสก็ได้กล่าวขอบคุณทุกประเทศรวมถึงพี่น้องชาติอาหรับที่อยู่เคียงข้างซีเรียนับตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เกิดแผ่นดินไหวเพราะยอมรับว่าขณะนี้เกินความสามารถของรัฐบาลซีเรียไปแล้วค่ะ ขณะที่กระทรวงการคลังของสหรัฐประกาศระงับการคว่ำบาตรซีเรียนาน 6 เดือน เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการทำธุรกรรมทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการส่งความช่วยเหลือไปยังซีเรียค่ะ โดยระบุว่าการคว่ำบาตรของสหรัฐที่มีต่อซีเรียนั้นจะไม่ขัดขวางความพยายามช่วยชีวิตชาวซีเรียค่ะ เพราะว่ามาตรการคว่ำบาตรที่สหรัฐบังคับใช้ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอยู่แล้วนะคะ หลายฝ่ายเนี่ยเชื่อว่าผู้นำซีเรียจะใช้โอกาสนี้เดินหน้าเรียกร้องให้นานาชาติรวมถึงสหรัฐและก็สหภาพยุโรปยกเลิกการคว่ำบาตรซีเรียที่ยาวนานกว่า 10 ปีค่ะ ซึ่งจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์อันร้าวฉานของซีเรียกับประชาคมโลกนะคะ เริ่มต้นจากปรากฏการณ์อาหรับสปริงค่ะ ที่ถูกจุดชนวนขึ้นในช่วงปลายปี 2010 ซึ่งในตอนนั้นประชาชนในโลกอาหรับต่างพากันลุกฮือเพื่อโค่นล้มผู้นำเผด็จการนะคะ ในแถบตะวันออกกลางแล้วก็ในแอฟริกาเหนือ ซึ่งจุดเริ่มต้นอยู่ที่ตูนิเซียเป็นที่แรกค่ะ ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ ก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงผู้นำในหลายประเทศ แต่ว่าในบางประเทศนั้นการลุกฮือของประชาชนไม่ประสบความสำเร็จ ซึ่งนั่นก็รวมถึงประเทศซีเรียด้วยค่ะ การลุกฮือของประชาชนเพื่อต่อต้านอาซาสเริ่มต้นในเดือนมีนาคมปี 2011 รัฐบาลซีเรียตอบโต้ด้วยการใช้ความรุนแรงปราบปรามผู้ประท้วงอย่างหนัก จนทำให้มีผู้เสียชีวิต และนำไปสู่การประท้วงทั่วประเทศ เรียกร้องให้อาซาสลงจากตำแหน่ง แต่ผู้นำซีเรียกลับใช้กำลังปราบปรามรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ จนฝ่ายต่อต้านรัฐบาลลุกขึ้นมาจับอาวุธ ซึ่งรัฐบาลซีเรียเรียกคนกลุ่มนี้ว่ากลุ่มก่อการร้ายโดยมีต่างชาติหนุนหลัง จากนั้นซีเรียก็เริ่มเข้าสู่สงครามกลางเมือง มีกลุ่มต่อต้านเกิดขึ้นหลายร้อยกลุ่ม ซึ่งนานาชาติก็เริ่มมีการเลือกข้าง โดยรัสเซียและก็อิหร่านสนับสนุนรัฐบาลซีเรีย ส่วนสหรัฐและสหภาพยุโรปรวมถึงชาติอาหรับอีกหลายประเทศ สนับสนุนฝ่ายต่อต้าน แม้ว่านานาชาติจะเรียกร้องให้รัฐบาลซีเรียหันมาเจรจากับฝ่ายต่อต้านเพื่อยุติความรุนแรง แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ และในที่สุดนะคะ ประชาคมโลกก็เริ่มทยอยใช้มาตรการคว่ำบาตรรัฐบาลซีเรีย อย่างสหรัฐและ EU เริ่มคว่ำบาตรตั้งแต่ปี 2011 ในขณะที่สันนิบาตอาหรับถอดซีเรียออกจากการเป็นสมาชิกในช่วงปลายปี 2011 เช่นกันค่ะ หลายฝ่ายเชื่อว่าผู้นำซีเรียจะใช้โอกาสนี้เรียกร้องให้ประชาคมโลกยกเลิกการคว่ำบาตรซีเรียด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรม แต่อดีตผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายตะวันออกกลางกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐให้ความเห็นว่าประชาคมโลกไม่ควรยกเลิกการคว่ำบาตรซีเรีย เนื่องจาก 10 กว่าปีที่ผ่านมาผู้นำซีเรียไม่เคยเปลี่ยนพฤติกรรม ยังคงเดินหน้ากดขี่และก็ปราบปรามฝ่ายต่อต้านอย่างไม่ลดละ นอกจากนี้มาตรการคว่ำบาตรเดิมที่มีอยู่แล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ซึ่งสหรัฐเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้มาโดยตลอดค่ะ ด้วยการส่งความช่วยเหลือผ่านหน่วยงานของ UN ของสภากาชาดและก็สภาเสี้ยววงเดือนแดง ดังนั้นในส่วนของการให้ความช่วยเหลือไม่เคยมีปัญหา แต่ปัญหาที่มีมาตลอดก็คือผู้นำซีเรียเองนะคะ ที่คอยขัดขวางไม่ให้ส่งความช่วยเหลือเข้าไปในพื้นที่ของฝ่ายต่อต้านค่ะ ดังนั้นการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรไม่ทำให้อะไรดีขึ้น แต่จะทำให้รัฐบาลซีเรียนั้นเข้าถึงแหล่งเงินทุน ซึ่งอาจจะนำมาใช้เพื่อปราบปรามมวลชนให้หนักข้อมากขึ้นค่ะคุณพร